สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปชุด3ตัวบน 21 ชุดและ 15 ชุดนะครับ 15 ชุด ร่างกายไม่ค่อยจะดี ไม่รู้จะไปติดโควิดหรือเปล่า เจ็บคอ วันนี้ จะไปส่ง เหรียญ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าและเหรียญ หลวงพ่อองค์ดำวัดหนองขุ่นนะครับ ส่งให้คุณมนตรีเติมสุข อยู่ที่ ปากน้ำสมุทรปราการบ้านผมนะครับ บ้านเกิดของผม ท่านจองเป็นเจ้าภาพ ประธานร่วมทอดกฐินณวัดหนองขุ่นนะครับณวัดหนองขุ่นเป็นกฐินสร้างโบสถ์นะครับ2 เหรียญ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณบุญมาสิงห์ทองนะครับอยู่อยุธยาบางบานนะครับบางบาน ประธานร่วมทอดกฐินวัดหนองขุ่น ก็ ส่งไปให้ เหรียญยันมงกุฎพระพุทธเจ้า กับเหรียญหลวงพ่อองค์ดำนะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณเด่นดาว อยู่นครราชสีมานะครับคุณเด่นดาว จอง เป็นประธานร่วมทอดกฐินวัดหนองขุ่น คุณเด่นดาว ไม่พอหรอกเอามาเลยอยากได้ไม่ใช่ถูก12งวดหรือ11งวด
ไม่ได้นับเราก็ไปเรื่อยๆ
แต่ก่อนที่บอกมามันเท่าไหร่8-9งวดติดแล้วมันมาก็อีกตั้งหลายงวดแต่ว่าที่นับไว้มัน12นะ แต่ตั้งแต่ได้ไป
ก็ไปเรื่อยๆนะ
ไม่มันถูกทุกงวดป่ะล่ะ
ก็ในปีนี้ก็ได้เรื่อย
ทุกงวดนะ งวดนี้เท่าไหร่งวดนี้เท่าไหร่
ๆ
ก็ คือคนคนนี้นะฮะ อยู่นครราชสีมา แกถูกทุกงวดตั้งแต่ได้เหรียญไป แกไปไว้ใน กระเป๋าสตางค์ยังไม่ได้เลี่ยมแต่แกอยากได้อีกแกบอกไม่พอก็เลยจองมา จองเป็นประธาน ทอดกฐิน แล้วก็อยากได้เหรียญที่เลี่ยมแล้วก็เลย ส่งวันนี้นะครับส่งวันนี้ คุยกันในไลน์นะครับไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ในโทรศัพท์ส่วนตัว เพราะว่าสมาชิก ส่วนมากจะคุยกันในไลน์ โทรทางไลน์ได้ โอ้เจ็บคอจริงๆ จะเป็นเรื่องที่เรียกลูกเมื่อกี้ว่า ตะโกนเสียงดังไปหน่อยเพราะว่า ให้มาดูเล้าไก่ อย่าลืมนะครับใครที่อยากจะได้ หรือว่าอยาก จะทำบุญ เป็นประธานร่วมทอดกฐิน สามัคคีณวัดหนองขุ่นปีนี้นะครับ เลขที่บัญชีของผมก็คือ 02026220838 9นะครับเป็นกฐิน สร้างโบสถ์สร้างช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ ซุ้ม ประตูหน้าต่างรอบโบสถ์และบานประตูหน้าต่างรอบโบสถ์นะครับ ตอนนี้ช่างจับเฟียมเสาหน้าโบสถ์อยู่ก็เหลือ วันนี้ก็คงจะเสร็จนะครับวันนี้ก็คงจะฉาบเสร็จ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปหลังโบสถ์ สัปดาห์นี้หรืออีกไม่เกิน4 วัน ด้านล่างของโบสถ์นะครับ ไม่ใช่หลังคานะครับเฉพาะจาก โบสถ์ เฉพาะด้านข้างของโบสถ์ในโบสถ์ก็ฉาบเสร็จเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยทีนี้ก็ หล่อโครงเหล็กขึ้นหลังคา ลงโครงเหล็กขึ้นหลังคาก็มีการมุง หลังคานะครับมุงหลังคาก็คงจะ เรื่องหลังคานี้ก็คงจะ 2-3 เดือนกว่าจะเสร็จ ใครที่อยากจะร่วมกันทำบุญบุญใหญ่นะครับโบสถ์หลังนี้ใหญ่มากๆใครที่อยู่ต่างประเทศไม่มีโอกาสได้ทำบุญ ก็ ร่วมกันทำบุญด้วยได้นะครับจะเป็น บัญชีของวัดก็ 670-0-240883 นะครับ883เป็นบัญชีของทางวัด วันนี้ ชุด โต๊ะ36ชุดหมายเลข3นะครับ คราวที่แล้วลงที่ช่องลัดก็มีหมายเลข1กับหมายเลข2คือเลข1กับเลข2นะครับชุดโต๊ะ36ชุด ท่านได้เด่นมา จับสมมุติว่าท่านได้เด่นมาเลข3ก็จัดชุดนี้นะครับ36ชุด ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามถูก แน่นอนครับถูกแน่นอนถูกล้านเปอร์เซ็นต์ถูกล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไม่ใช่ถูกเปอร์เซ็นต์เดียว ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามนะครับท่านได้เลขเด่น เลขวิ่งตัวใดตัวหนึ่งมาให้จับชุดนี้เลยนะครับถ้าได้เลข3มา แต่ถ้าได้เลข4เลข4ก็ ชุดนี้นะครับชุดเลข4แคปไว้นะครับแคปไว้ ชุดเลข4ก็ชุดนี้นะครับ ก็มี40 42 43 45 46 40 41 4 40 41 เอ้ย401 402 403 405 406ตามนี้นะครับเรียงไปตามนี้ผมจัดไว้ให้ เป็นแบบชายธงนะครับชายธง เหมือนกับเป็นชายธงนะครับก็แคปไว้และเก็บไว้นะครับหรือว่าจดไว้ก็ได้จดไว้ในสมุด เผื่อท่านได้เลขดีเลขดังมาท่านก็เอาไปโต๊ดได้เลยนะครับ สำหรับชุด3ตัวบน ชุด3ตัวบน21ชุดวันที่1เดือน7ก็วันที่1ที่จะถึงนี้นะครับ วันที่1ที่จะถึงนี้ ก็มี160 อันนั้น21ชุดนะตามแต้มที่ตามแต้มเด่นนะครับส่วนว่า อันนี้15ชุดนะครับ15ชุด15ชุด อันนี้เป็นตัวกลับ ตัวตรงนะครับตัวตรง ก็มี15ชุด21ชุดท่านแคปไว้นะครับเป็นเลข ที่ว่าเป็นเด่นแต้มนะครับเป็นเด่นแต้ม ส่วนใน15ชุดนี้ ก็เป็นชุดโต๊ดนะครับท่านจะไปตรงๆก็ได้ตรงๆก็ได้เพราะผมก็พยายามวางหลักไว้แล้ว ก็มี175 176 179 159 165 196 765 965 975 976 275 276 972 172และ265นะครับ265ส่วนไอ้2ตัวนี้นะ915คือเป็นตัวนี้นะฮะเป็นตัวนี้มันไม่ตรงตัวนี้ก็เลยคัดให้ตรงแล้วก็นี่ก็คัดให้ตรง ใครที่ชอบตรงก็เอาไปนะครับ เลขในวงกลมคราวที่แล้วไม่เข้านะครับไม่เข้าเพราะว่า บุญมีแต่กรรมมันบัง ใครที่ได้สูตรเด็ด7ชุดโคตรไป เลขที่หายไปจากสูตรก็คือ6กับ1นะครับเป็นเลขวิ่ง ก็มี 7-8 ท่านที่ได้ไปสำรวจดูได้นะครับไปสำรวจดูได้ว่า จริงอย่างที่ผมบอกไหม1กับ6มันหายไปจากสูตร นั่นก็คือตัววิ่งนะครับก็คือตัววิ่งแต่ ผมไม่ได้ดู ไม่ได้นับว่าตัวเลขอะไรหายไปบ้างก็เลย61ก็เลยไม่มีนะครับแต่ก็ยังดีที่ว่าถูกวิ่ง ทั้งบนและล่างกัน ถูกตัววิ่งทั้งบนและล่างข้างบนก็คือ8ข้างล่างก็คือ7นะครับ ถ้าผม นับเลขที่หายไป ก็คือ6กับ1 7 1แต่มันก็มีอยู่แล้วนะครับก็คงจะเป็นชุดเด่นชุดเน้นแน่ๆ7117แต่ว่า17ของเราไปอยู่ที่21ชุดกับ28ชุดซะ ส่วน6กับ1บนนั้น ของเรามี8อย่างเดียวนะครับ1กับ6มองไม่เห็น เพราะว่า เหมือนกับบุญมีแต่กรรมมันบัง สูตร เด็ดเจ็ดชั่วโคตร ก็เข้าแต่เพียง2ตัว บนหรือล่างเท่านั้นนะครับ2ตัวบนหรือล่างเท่านั้นส่วน3ตัวถ้าผม ไม่พลาดเรื่องนี้ ก็คงจะถูกกันนะครับก็คงจะถูกกัน ต้องอยู่ในชุดเน้นแน่ๆ งวดนี้ก็ตามนี้นะครับตามนี้ ก็อย่าลืมนะครับ ชุดโต๊ะ36ชุดเลข1และเลข2อยู่ทางช่องรัฐธงชัยมหาลาภนะครับ รัฐธงชัยมหาลาภ ก็เข้าไป ใครอยากได้ก็เข้าไป คอมเมนต์ กดแคปเอาไว้ได้นะครับกดแคปเอาไว้ได้และอย่าลืมนะครับ อย่าลืม กดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามไว้ด้วย คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิง อย่าลืมนะครับสร้างบุญสร้างกุศลไว้ก่อน เราไม่รู้ว่าเราจะ ล่วงลับดับขันเมื่อไหร่ การทำบุญไว้ก่อนย่อมเป็นต่อนะครับอย่างน้อยๆเราก็ยังได้ขึ้นสวรรค์ตามศาสนาพุทธ ที่เขากำหนดไว้ว่าการสร้างบุญสร้างกุศล <coughs> ได้ขึ้นสวรรค์นะครับได้ขึ้นสวรรค์ คลิปนี้ สวัสดีครับ